เกศานะซึ่งเคยนิมิตอย่างนี้นะแล้วบอกให้เก็บไว้ แต่ว่าข้างหน้าจะมีคนมาขอ
ครับ
แล้วก็ไม่รู้อ่ะเก็บก็เก็บอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้ปลงไม่ได้ครูบานาถไม่ได้เลยนะ
ฮะ
จองเลยนะ แล้วโยมรู้ไม่ได้วันปลงเนี่ยต้องมานั่งรอทำไมไม่กลับบ้านรอผมรออะไรวะเกศาหลวงพ่อ
<chuckles> อ๋อ ครับ
อันนี้เลยให้น้องเฟิร์นไปเอาไปใส่แล้วกันตามศรัทธาแล้วมันก็เคยมีอะไรหล่นบนหัวเนี่ย
เหรอฮะ
มันหล่นเป็นเม็ดๆลงมาเนี่ย
หล่น เอาเป็นเหมือนเม็ดพระธาตุเงี้ยเหรออ๋อหล่นลงมาอย่างงี้เลยเหรอ
มันหลายปีก่อนแล้วนะ เรากลัวเราเพี้ยนกลัวเราบ้าไง
โอ้โฮ
มันหล่นแล้วเป็นเม็ดกลมๆมันจิกมันก็ไม่แตก
ครับ
คล้ายๆเม็ดทรายแต่มันใส ก็เลยคิดว่าอ๋อมันเป็นเหมือนพระธาตุออกอาบน้ำส่งน้ำใหม่มันไหลอย่างเงี้ยอยู่ผมมันเป็นสีขาวๆเป็นสีขาวแล้วว่าเอ้ยนึกว่าอ๋อพระธาตุ
อ๋อ อ๋อ
คือไปศึกษาเรื่องปู่แหวนท่านบอกว่าถ้าสวดอภิธรรมไม่เพ่ง
ครับ
กระดูกก็จะเป็นแก้ว เพ่งตรงไหนเป็นตรงนั้นขอให้บำเพ็ญดูลองทดสอบไปเฉย
โอ้จริง ครับ
ไปได้2 ปีพอรู้แล้วไม่บอกใครละ กลัวจะอาบัติ แล้วก็ปล่อยไว้นะอธิษฐานไปเถอะไปไกลเดี๋ยวจะโดนจับสึก
อ๋อ
ใช่ไหม
อ๋อครับ
อุตริมุสธรรม
ครับ
ก็เลยไม่บอกใครแต่ไม่ชีก็พาเห็นแต่เขาไม่รู้
ไม่บอก อ๋อ
เราก็นึกได้อ๋อเข้าใจแล้ว มันไปแหวนว่าถ้าเพ่งอัฐิมันจะเป็นพระธาตุได้ แต่เราทดสอบไปเฉย มันมีเหตุอยู่หลังจากนั้นมาเหงื่อใครขนนะแข้งลองมิดเล็บมือเล็บเท้าตัดเอาไปบูชา
อ๋อ
โดยที่เราไม่ได้บอกหรอก
ครับ
มีวันหนึ่งเนี่ย มีโยมสร้างพระ เพื่อจะแจกทหารลงใต้
ครับ
ก็เลยเอาเกศากจีวรไปใส่
อา
รุ่นสมเด็จขี่ครุฑ ก็ทำกันแบบง่ายๆนี่แหละ
ครับ โอ้โฮ
ก็มาแช่น้ำมนต์เสาห้านี่แหละ
ครับ
เอาไปแจก
ครับ
บังเอิญที่แจกไปมันโดนยิงถล่มมาไม่เป็นไร
อ๋อ
แต่สมเด็จหายโดนตัดคอไง
อ้าว
รถก็พล
ครับ
ตายห้า
โอ้โฮ
ตอนสมเด็จอยู่ติดกระเป๋าไม่เป็นไรเลยมันก็แปลกเหมือนกันนะ
ไม่เป็นอะไร อ๋อ